นี่นะคะทุกคนวันนี้เราไปไหนกันนะคะพาหุรัต
แล้วก็แต่งชุดแบบชมพูเยอะๆมึงเหมือน
ทุกคนวันนี้นะคะเป็นคลิปของการเที่ยวพักผ่อนค่ะมุกไปเที่ยวพักผ่อนนะคะกับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเดินเล่นที่หอศิลป์กรุงเทพนะคะเป็นการไปครั้งแรกของมุกนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะกับคลิปพักผ่อนคลิปนี้จ้ากรุงเทพ
ที่ที่เราจะมาในวันนี้นะคะทุกคนหอศิลป์กรุงเทพค่ะ เราเข้าไปหอศิลป์พร้อมกันออกมาข้างนอกร้อนๆอย่างนี้นะทุกคนอย่าลืมเอาน้ำมาด้วยนะ ร้อนมากๆไปค่ะ ขอลงบันไดก่อนนะตอนเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ ต้องใส่หน้ากากใช่ไหม
นี่เป็นการมาหอศิลป์ครั้งแรกของมุกนะคะทุกคนมุกไม่รู้เลยว่าหอศิลป์เนี่ยใหญ่ขนาดนี้ข้างในนะแล้วก็เดินเพลินมากแอร์เย็นมากนะคะเรียกว่าใช้ชีวิตในนั้นเนี่ยประมาณหลายชั่วโมงอยู่เลยนะทุกคนคือเดินดูงานไปเรื่อยๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าข้างในเนี่ยถ่ายรูปอะไรออกมาก็คือสวยหมดเลยนะทุกคนมุกก็เดินไปเดินมาดูงานต่างๆนะคะสนุกมากๆเลยค่ะข้างใน หลังจากเสร็จจากหอศิลป์นะคะทุกคนมุกก็มี plan ที่จะไปต่อค่ะแต่ว่าจะกลับมาแถวทองหล่อนะคะไปร้านชาเขียวชื่อว่า Origami Tea House ค่ะพี่เสื้อเขียวนะคะคือพี่โอ๊คเป็นรุ่นพี่ของมุกเองนะคะร้านนี้เป็นร้านของพี่โอ๊คนะคะร้านนี้นะคะมุกก็ไปสั่งโฮจิชะเป็นเมนูแรกเลยนะคะเพราะว่ามุกเป็นคนชอบดื่มโฮจิชะเย็นมากๆน้องก็ทำออกมาให้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะถ่ายรูปทำคอนเทนต์นิดหน่อยนะคะเพราะว่าร้านนี้นี่นะคะถูกใจมากๆนะคะมินิมอลสีเล็กๆแล้วก็เป็นโทนสีที่ชอบมากๆเลยนะคะก็เลยขอพี่โอ๊คให้ช่วยถ่ายรูปให้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็มาร้านชาเขียวจะไม่สั่งชาเขียวได้ยังไงนะคะมุกก็สั่งชาเขียวนะคะที่ร้านเนี่ยมีเมนูชาเขียวหลากหลายรูปแบบเลยนะคะจะผสมน้ำผสมนมทำเป็นร้อนทำเป็นเย็นมีหมดเลยนะคะทุกคนใครที่อยากดื่มชาเขียวหรือว่าชอบดื่มชาเขียวไปตามกันได้ที่ Origami Tea House ค่ะดูสิคะโฮจิชะหมดไปแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนมุกไปถึงร้านแล้วนะคะก็แน่นอนนะคะต้องทำกาแฟให้ที่ร้านดื่มสักนิดนึงนะคะก็เลยทำกาแฟนะคะด้วยอุปกรณ์ของที่ร้านนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ
Good morning เรากำลังจะไปข้างนอก มีอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Hi วันนี้เรากำลังจะไปไหนวะพาหุรัตกันทุกคน จะไปซื้อของแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนมุกก็จะเอากาแฟอันนี้นะคะ ไปที่ร้าน Unfinished Coffee Roaster นะคะ 10 โมงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันด้วย
ขอไหว้ท่านก่อนนะคะเซเว่น
อันนี้บิวนะคะทุกคนบิว
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราสตาร์ทจาก อิมมิเนนนะ ใช่แล้วก็นี้ทอยฮ่า วันนี้ธีมของเรา
อุ้ยไฮโซ
อ่ะเป็นสีชมพูก็คือว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วบิว อะไรอ่ะเขียวมาทำไมอ่ะ เราเขียวมาทำไมอ่ะเขาชมพูอย่างเดียวเป้าวันนี้
ชมพูเขียว
นี่นะคะทุกคนวันนี้เราไปไหนกันนะคะพาหุรัต
โนค่ะ
ไปประตูน้ำค่ะ
ประตู
ไปประตูน้ำค่ะ
เอาไว้
ถามเพื่อนก่อนนะเวลาจะพูดอะไร
วันนี้เราไปประตูน้ำกันโทษที
ใช่ค่ะแล้วเราจะไปเกสร
เราจะไปเกสรไปไหว้เพราะว่าธีมชมพู
ไปไหว้ใคร
พ่อแม่
หลัก ใส่มามึงไม่รู้ว่าไหว้ใคร ไปเล่าแล้วค่ะไม่ใช่
จำไม่ได้คือความจำเสื่อม
ชอบสีชมพู
ใช่ค่ะแล้วพรุ่งนี้แก๊งนี้จะไป Unfinished Coffee Roaster กับเราด้วยนะคะเราจะไปทำกาแฟ พรุ่งนี้จะไปกินกาแฟกันใช่ไหม
กินกาแฟค่ะ
กินกาแฟนะ
กาแฟ by MISSMOOK
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่พรุ่งนี้เจอกันนะแต่วันนี้ไปพาหุรัตด้วยกันไม่ใช่ไปประตูน้ำด้วยกันก่อน ฮัลโหล ถึงแล้ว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 
มาไหว้ขอพรให้พี่มุกทำงานพรุ่งนี้ให้สำเร็จเหรอคะ
เอาอีใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะกินไข่ห่านนะคะ
ไข่หงส์
แล้วก็แต่งชุดแบบชมพูเยอะ
ต้องใส่ชุดสีชมพูวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยัง ไม่จบกิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็จะมีเวิร์กช็อปทำสร้อยกันอีกนะคะ พี่เนก็กำลังขมักเขม้นอยู่กับการจับ ชุดกระชาย โอ้ยเกือบมาก พี่บิวกับพี่พลอยก็คือยังจับกันอยู่นะคะ
ๆเนเน่จะเล่นเนเล่นเหรอ
เล่นเล่นเล่นนะคะไปค่ะ
เดี๋ยวจะเล่นให้เด็กมันดู
มาดูดิ
ปากดีมากเลย
หัวเราะได้ป่ะหัวเราะได้ป่ะ
เฮ้ยดี
ดูไว้นะ
เออดูอยู่ อีกสักทีเอาอีกทีนึง ได้แน่ได้แน่ โอเคโอเคกูเชื่อในมึงเว้ยมึงมีพลังแรงดึงดูด มึงต้องคิดมึงคิดไว้ว่าเราได้เว้ยมึงคิดไว้มึงคิดไว้ มึงต้องได้มึงต้องได้ นี่ เฮ้ย มึงต้องคิดมึงต้องคิดอีกเว้ยมึงต้องคิดอีกเนะ
เหลือหรือเปล่า
ก็ตึงจริง
ได้ยังได้ยังเฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ยเริ่ม
ไข่เหรอ
เดี๋ยวไม่ให้ถ่ายยังไม่ถ่าย เอานี่ก็ถ่ายเองอีก
มุกก็ตัวกลางถูกแล้ว
เสียใจ ฉันไม่ได้อยาก
โง่
พี่เหรียญเดียวก็เป็นแม่ แล้วเดี๋ยว
แล้วรีบปัดเรา
ก็จะร้อยมาลาไคต์จะต่อด้วยอันนี้นะคะ
มาลาไคต์
ก็คือเราเริ่มจาก เม็ดแรก
เฮ้ยเอานี้ก็ดี
แบบ
นี่น่าจะกะสองเส้น
อ่ะมาแล้วก็จับ เอากล้องมาดิ ตอนแรกไอ้นี้สายตาสั้น1,100พอร้อยเสร็จ
ทำสร้อยก็คงได้เส้นเดียวล่ะลูกเอ้ย
อันนี้สายตายาว
สร้อยคอค่ะ
500
เอาลูกหลับเอาอันนี้เอานี้หลบแม่นิดนึงเอานี้หลบแม่นิดนึง
คุณนี้ก็ ทำอันนี้มา
หรือเราจะไม่
อันนี้MISSMOOK ทำให้ฉัน
ใช่ อันนี้เป็นแบบเล็กแล้ว อันนี้ทำเองใช่ปะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นคนแบบ
รวย
แต่ว่าตอนแรกด่าไอ้มุกว่าทำไมมึงเลือกแต่สีจืดชืดสรุปอีมุกคือมูอันนี้นะคะ คือ moonstone นะจ๊ะ
นี่
สีเขียวช่วยเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้แล้วว่าอันนี้
เรื่องความรักกูงงไปหมดแล้วนะ นี่แน่นไปหรือเปล่าอึดอัดหรือเปล่า
ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยนะ แต่ว่าคือดูแขน
เลือดเดินหรือเปล่า เฮ้ยอีมุกทำรัดจนเป็นรอยเลยมึง
ไม่มันใส่เยอะไป
อย่ารัดเกินไปเห็นมันของแม่ไม่รัดเห็นไหม
มึงร้องเพลงใหม่ดิ
เลือดกูปีหรือเปล่า
เห็นเวลาที่ดวงหรือเปล่า เอาออกของเพื่อนเดี๋ยวมึงตาย
กูยอมแพ้แล้วหายใจไม่ออก
เฮ้ย
ตายแล้ว
แก ไอ้สัตว์
แล้วทำไมออก